ชื่อกัญญาพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าทราย ในตรงริ้วรอยหรือว่า รอยตีนกาค่ะ ที่เข้ามา รู้สึกเรามองกระจกแล้วมันมัน <laughs> รู้สึกกังวลแล้วก็เรารู้สึกว่า เครียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาปรึกษาคุณหมอ พอดีได้ไปปรึกษาหลายที่ศึกษามาหลายที่เหมือนกันค่ะ เข้าไปดูในเว็บไซต์อะไรที่ที่อื่นก็ก็เยอะเหมือนกันค่ะ พอดีได้มาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ได้คุยกับคุณหมอโดยตรง แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจได้ง่าย แต่ก็ดูมาหลายที่ได้ปรึกษาหลายที่เหมือนกันค่ะ พอใจมากเลยมากมากเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่คาดหวังอะไรมาก แต่เราก็เชื่อใจในคุณหมอเชื่อในฝีมือคุณหมอเนาะก็เข้ามาก็ตัดสินใจไม่ผิดค่ะ แล้วก็แผลก็จะแห้งเร็วมาก ดีดีมาก เขียวแค่สองสามวันค่ะ ประคบน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทักเยอะเลยค่ะ ทักเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงในในในทางที่ดี แล้วเวลาเรากลับบ้านหรือว่าเราไปยืนหน้ากระจกจากเมื่อก่อนจะเครียด แล้วก็จะกังวลกับริ้วรอยเนาะแล้วตอนนี้พอเราไปแล้วเราก็ดีใจ <laughs> อารมณ์หรือสุขภาพอะไรเราก็ดีขึ้นสุขภาพจิตทุกอย่างเลยค่ะ ดีดีมีผลมีผลมากเลย ว่าเราถ้าเราจะทำเราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ หรือว่าพบแพทย์ที่เราจะ ทำโดยตรงหรือว่าอะไรข้อมูลแล้วก็อย่างเราเราก็ศึกษามาเยอะเหมือนกัน แต่ตัดสินใจตรงนี้คือ เราได้พบคุณหมอจริงๆนะได้คุยโดยตรงได้แบบกันเองมาก แล้วก็ทำให้เราแบบเข้าถึงได้บางทีเราไปที่คลินิกอื่นหรือว่าที่โรงพยาบาลอื่นอาจจะพบแค่เซลล์หรือว่าพนักงาน แต่นี่ได้พบคุณหมอก็ตัดสินใจไม่ผิดค่ะ เป็นเกือบสิบปีเลยค่ะ <laughs> ตอนนั้นรอยตีนกาจะเยอะมาก มีคนทักทักทักเยอะค่ะ แล้วก็เครียดด้วย <laughs> ค่ะ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาลบางมดค่ะ